ความยุ่งเหยิงคือความเกียจคร้านรูปแบบหนึ่ง ไม่ใช่การเกียจคร้านทางกาย แต่คือการเกียจคร้านที่จะคิดให้ลึกซึ้ง สมองของเราถูกออกแบบมาให้มีช่วงเวลาว่าง เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ แต่ในยุคนี้เรากลับเติมเต็มทุกวินาทีด้วยสิ่งเร้า เสียงแจ้งเตือน การไถฟีดไม่สิ้นสุด งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่า การเดินเล่นง่ายๆ สามารถเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะมันบังคับให้สมองได้พักจากงานตรงหน้า ลองนึกดูว่าความคิดดีๆ มักจะมาตอนไหน ตอนอาบน้ำ ตอนขับรถ หรือตอนที่ไม่ได้ตั้งใจคิดถึงมัน นั่นคือช่วงเวลาที่สมองเข้าสู่โหมดพักผ่อนและสร้างสรรค์ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการทำทุกอย่างให้เร็วที่สุด แต่เกิดจากการสร้างพื้นที่ว่างให้สิ่งที่สำคัญที่สุดได้ปรากฏตัว การไม่เร่งรัดจึงไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่คือการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดที่สุด ชอบเรื่องราวนี้กดติดตามไว้รอดูต่อไป